นี่ครับคนไทยมีน้ำใจครับผม ไปรษณีย์ลาดกระบังนะครับ เจอรถของลุงจอดเสียอยู่ เลยอาสาถีบให้ครับผม น้ำใจคนไทยครับผม ไปรษณีย์ลาดกระบัง เรื่องดีๆที่ได้พบเจอวันนี้ครับ ที่ไปรษณีย์ทะเบียนสองกไก่มม้ากรุงเทพมหานครหกหนึ่งหนึ่งเก้า อีกคันหนึ่งเป็นแปดกไก่ต่อเต่ากรุงเทพมหานครหกสี่หกเจ็ดครับผม ไปรษณีย์ลาดกระบังสาขา ถนนฉลองกรุงครับ